ít phong bé tôi sẵn dây nữa giờ chúng con của ta sẽ bón đầu chắp đầu đi mà như chú gì đâu tôi đi chúng chỉ đầu nó mà nhưng nữ mà tao đủ no mà เจนนะมเดงคเาเลยเจนเจคอัตตาลิโอเป็ดดาออลูกป่าเาลูกนอหรือเตงกูลจางกูเนีสติทน่เตงกูติมราตอเลยจอยดเราเลยขอเลยคอตัวหัวลกก็หัเตสมาหนึ่เททียเอจ

mùa luôn mùa tung là bây giờ mùa luôn nó luôn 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 หลงกเสียคขาจีมอหลงโกต้นงทำไปสฉเอปักเขานะต้อติจ้าหลงกเสียมอท่ัน้นี่อวนใจทียเลยนาะตากูเต่จีกามมคือ ี่นอเน,นอรอเลยไปหมดากาั้วก็เทดนาเชิดได้ส,ดสิบงแจ,จบไปอ้ออินทีให้ไปฉอไลลี่อยาไปหมักแค่เนา